อโกเทนะจิเนโกทัง พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ผู้จะชนะความโกรธไม่ควรยอมตัวให้เป็นเชลยของความโกรธง่ายๆ ต้องใช้อุบายที่คมคายชี้แจงให้ใจเห็นจริง และจับสิ่งที่เป็นต้นเหตุให้ได้ก่อน ต้นเหตุของความโกรธนั้นก็คือจะให้ได้อย่างใจ ถ้าไม่ได้อย่างใจ ใจจึงโกรธ แต่ความจริงจะให้ได้อย่างใจไปทั้งหมดไม่มีหาไม่ได้ ถ้าขืนหาก็เหมือนหาของไม่มี เช่นหาหนวดเต่าเขากระต่ายฉะนั้น ถ้าขืนหาก็พาไปให้ได้แต่ทุกข์ เพราะไม่ได้สมประสงค์ก็เกิดทุกข์ใจ ในที่สุดแม้ตัวเราเองก็ไม่ได้อย่างใจไปทุกอย่าง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงหาในคนอื่นไม่ได้ เช่นในมารดาบิดากับบุตรธิดา หรือสามีกับภรรยาก็ไม่ได้อย่างใจทั้งหมด ในระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ นักเรียนกับครูบาอาจารย์ คนงานกับนายงาน พลทหารกับนายทหาร ผู้อยู่ในบังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชา เหล่านี้มีอัธยาศัยใจคอความนิยมมักต่างกัน จึงยากที่จะให้ถูกใจกันได้ทั้งหมด ธรรมดาคนย่อมปรากฏต่างกัน เช่นร่างกายจะหาให้เหมือนกันจริงๆสักคู่หนึ่ง แม้คนแฝดก็หาไม่ได้ในโลก เมื่อเป็นเช่นนี้จะให้จิตใจความเห็นความนิยมเป็นต้นถูกกันหมดก็หาไม่ได้ แม้บ้านเรือนสิ่งของซึ่งไม่มีชีวิตวิญญาณ คนอาจจัดการปรุงแต่งให้สูงต่ำเล็กใหญ่ เป็นไปตามประสงค์ได้ทุกอย่าง ไม่มีท่าทางฝ่าฝืนดื้อรั้น ถึงกระนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วก็ยังไม่ถูกใจทั้งหมด ขาดโน่นไปนิด เกินนี่ไปหน่อยเป็นต้น อันหนึ่งความโกรธเกิดขึ้น เพราะต้นเหตุคือไม่ถูกใจ ไม่ได้อย่างใจก็เกิดทุกข์ พึงพิจารณาเห็นว่าโกรธเขาที่จริงก็โกรธใจตัวเราเอง เพราะโกรธขึ้นมาแล้วร้อนที่ใจเราเอง ไม่ได้ร้อนที่เขา โกรธมากก็ร้อนมาก โกรธน้อยก็ร้อนน้อย เช่นโกรธอยู่ลับหลังเขา ผู้โกรธก็ร้อนใจไปเอง เขาก็ไม่รู้เรื่องราวอะไร ร้อนใจก็เป็นทุกข์ อันหนึ่งโกรธมีแต่โทษส่วนเดียว โกรธมาแล้วเท่าไร ตั้งแต่ก่อนจนถึงบัดนี้ นับผลไม่ถ้วน ก็ล้วนไม่ได้สุขประโยชน์คุณงามความดีอะไรสักนิด มีแต่ทุกข์โทษเดือดร้อนจิตเสื่อมเสียทั้งนั้น ถ้าความโกรธครอบงำนำเอาไปเป็นเชลยได้ก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงตลอดถึงสกุลวงและหน้าที่ ทำให้ปนปี้แตกสามัคคีล่มจมเสียหายมีจำนวนมากมายในโลกจนนับไม่ถ้วนจึงควรเห็นโทษของความโกรธเช่นนี้ก็จะมีใจเกลียดกลัวความโกรธใช้อุบายมีสติและขันติความอดทนสำหรับรักษาใจตนไม่ให้โกรธ ไม่โกรธวันยังค่ำก็เป็นสุขวันยังค่ำไม่โกรธทั้งเดือนก็เป็นสุขทั้งเดือน อันหนึ่งความโกรธจะมีอายุยืนยาวไปได้ก็เพราะได้กินอาหารจึงอ้วนท้วนแข็งแรงใหญ่โต ถ้าตัดอาหารไปแล้วความโกรธก็จักผายผอมกำลังวังชาโกรธก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีจนโกรธตายไปอาหารของความโกรธก็คือการทุบตีประหัตประหารเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายอย่างหนึ่งกล่าวคำหยาบคายให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจตลอดจนถึงพูดดุด่าว่าเปรียบเปรยให้เขาเดือดร้อนเป็นต้นอย่างหนึ่ง ทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นกรรมเวรเป็นโทษทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคต เป็นฝ้าปิดกั้นสติปัญญาเสียหมดไม่เห็นผิดชอบชั่วดีอันหนึ่งความโกรธนี้อายุสั้นความไม่โกรธอายุยืนเช่นโกรธขึ้นมาพักเดียวก็ดับไปไม่โกรธอาจอยู่ได้วันยังค่ำในเวลาหลับก็ไม่โกรธส่วนความไม่โกรธอาจมีสติระวังรักษาไว้ได้ตลอดวันยังค่ำคืนยังรุ่งถ้ามันอบรมมากๆเข้าอายุความไม่โกรธก็ยืนไปได้ตั้ง2 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วันติดติดกัน ตลอดจนถึงตั้งเดือนตั้งปีและหลายหลายปีไม่โกรธได้ทั้งหลับตื่นเดินยืนนั่งนอนทุกอิริยาบถมันชี้แจงให้ใจเห็นชัดปรากฏตามจริงด้วยอุบายเช่นนี้เป็นต้น ความโกรธก็จะเสื่อมซาน้อยเบาบางหมดสิ้นไปมีสติปัญญาแจ่มใสเห็นชัดความชั่วดีผิดชอบเสื่อมเจริญทั้งหลายเป็นสุขกายสบายใจ ไม่มีเวรภัยกับใครๆทุกอิริยาบถเดินยืนนั่งนอน ไม่เร่าร้อนรำคาญมีความคิดอ่านเฉียบแหลมว่องไวพ้นภัยพิบัติอุปัทวันตราย ความโกรธมีโทษมากมายความไม่โกรธมีคุณมากหลายดังบรรยายมานี้ควรที่สาธุชนจะพึงมีสติสัมปชัญญะระวังอย่าให้ความโกรธเกิดขึ้น ขืนเกิดขึ้นจงรีบละทันที เหมือนตัดต้นไฟภัยเวรไม่ให้ลุกลามใหญ่โตต่อไปตั้งมั่นอยู่ในความไม่โกรธอันเป็นคุณความดีงามก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขทุกทิพาราตรี